สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับวันนี้เราก็มีหูฟังตัวนี้มานำเสนออีกตัวนะครับ วันนี้สินค้า Hoco เข้าหลายรายการเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Hoco ES46 นะครับ ตัวนี้ กล่องก็เป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็เป็นโลโก้ Hoco ตรงนี้ก็ เป็นแหล่งเป็นพิมพ์นะครับ บอกที่มาอะไรต่างๆนะครับ ของเขานะครับ รวมถึงชื่อรุ่นอะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็จะบอกว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามาดูกัน นี่ก็จะบอกว่า support positioning ก็คือsupport ระบบ Find My ใน iPhone นะครับ แล้วก็ touch control ก็คือสวิตช์เป็นแบบแตะนะครับ ตรงนี้ก็นี่นะครับ change pairing name เปลี่ยนชื่อได้นะครับ แล้วก็ pop up window นะครับ เชื่อมต่อด้วย pop up window กล่องก็เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีชื่อรุ่นเขียนอยู่รวมถึงรูปร่างมัน แล้วก็ เป็นรูปสายชาร์จไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ สำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับ ในกล่องก็หลังจากที่เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอของมันวางอยู่อย่างนี้นะครับ ไอสายชาร์จอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มี ตัวตลับที่มีหูฟังด้านในนี่นะครับ ตัวตลับเนี่ยถ้าท่านเคยดูก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ จะมีหูฟังอันนึงเป็นยี่ห้อ ไม่มียี่ห้อนะครับ เป็นรุ่น Pro 4 นะครับ ก็จะเป็นตลับทรงนี้แหละ นะครับ ตรงนี้มันเลอะกาวนะครับ เป็นทรงแบบนี้แหละนะครับ ก็คือทรงมันจะเหมือนกับ คล้ายๆกับตัว AirPods นะครับ แต่ว่าถูกบีบให้มันสั้นลงมา มันเลยเป็นตลับเนี่ย คือซึ่งผมก็เคยบอกไว้แล้วนะครับ มันค่อนข้างน่ารักนะครับ ผมชอบนะครับ ส่วนตัวรุ่นนี้ผมชอบไอเดียเขาดีนะครับ คือเหมือนเอาตัว AirPods มาย่อให้มันตลับเล็กลง แล้วก็ทำก้านมันให้สั้นๆนะครับ ซึ่งมันน่ารักไงครับนี่มันเท่านี้เองนะครับ เป็นอะไรที่แบบ พกพาง่ายมากเลยนะครับ คือแบบมันเล็กๆเองนะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมเทียบกับไอ้นั่นให้ดูนะครับ อันนี้คือตัวที่เมื่อกี้รีวิวไปนะครับ ES40 นะครับ นี่ดูขนาดเลยครับ นี่ คือผมว่านี่มันใส่เข้าไปไว้ในนี้เกือบได้เลยมั้ง เนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับ ก็เลย ผมจะแจ้งไว้เสมอว่าหูฟังตลับเงี้ยครับ มันอาจจะเหมาะกับพกใช้แบบ ไปออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ย พกทุกวันคือผมว่ามันก็ใหญ่มันเกะกะนะครับ อันเนี้ยเล็กจิ๋วเลย นี่นะครับถ้าพกทุกวันใส่กระเป๋ากางเกงมันควรจะเป็นไซส์แบบนี้นะครับนี่นะครับ จะเห็นว่าโอ้โห ไม่รู้จะเทียบกันยังไงนะครับ อันนี้ใหญ่ นะครับ แต่ว่าก็มันก็ใหญ่เพราะว่าจุดประสงค์ของมันนะครับ เป็นแบบนั้น เรามาดูตัวของเราต่อนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ES46 นะครับ ตัวเท่านี้เองนะครับ เล็กนิดเดียว เนี่ยนะครับ เล็กๆเลย นะครับ หลังจากที่เราเปิดฝาก็เป็นแม่เหล็กนะครับ งานประกอบค่อนข้างดีนะ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์ไว้ Design by Hoco in Hong Kong นะครับ ประกอบในเมืองจีน ตรงนี้ก็มีปุ่มปุ่มหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องชาร์จแบบใช้สาย Lightning เสียบเข้าไปเนี่ยนะครับ แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ โดยสายที่เขาให้มาก็อยู่ในแพ็คนะครับ เป็นสาย Lightning to USB A ธรรมดาเส้นหนึ่ง ประมาณนี้ดูหูฟังกัน นะครับ หลังจากที่เราเปิดฝาเราหยิบหูฟังออกมานี่นะครับ หูฟังจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็คือมันเป็นหูฟังทรงที่ท่อนบนเนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือนกับ EarPod นะครับ แต่ว่าตัวขามันตรงนี้นะครับ เป็นทรงเหมือนกับตัว AirPods Pro นะครับ คือเอามาผสมกัน นะครับ ก็เลยได้หูฟังทรงนี้ออกมา คือสั้นเท่า AirPods Pro แต่ว่าตัวหูฟังไม่ใช่แบบเป็น in-ear นะครับ ตัวหูฟังก็จะยังคงเป็นทรง AirPods เป็น EarPods อยู่นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็อาจจะชอบ หูฟังแบบนี้มากกว่านะครับ คือ มันใส่แล้วมันไม่ค่อยอึดอัดนะครับ มันไม่ต้องอุดเข้าไปในหูนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ น่ารักทีเดียว นะครับ เห็นก็ชอบ ส่วนเวลาเก็บก็ไม่มีอะไรนะครับ เราสามารถสอดเก็บเข้าไปแบบนี้ได้เลย ก็เป็นแม่เหล็กนะครับ ไม่หล่นออกมานะครับ เวลาเราใส่เข้าไปในตลับมันก็จะทำการชาร์จตัวหูฟังเองนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยแบตเตอรี่ก็จะใช้ได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ โดยมาตรฐาน นะครับสำหรับความดังที่ไม่ได้แบบดังสุดแล้วก็ ตลอดเวลานะครับ โดยปกติเนี่ยหูฟังพวกนี้จะกินแบตที่สุดก็คือการฟังเพลงนะครับ เพราะว่าฟังเพลงมันดังเท่าๆกันตลอด นะครับ แต่ว่าถ้าดูหนังหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะเพิ่มเวลาใช้งานออกไปอีกหน่อยหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้สำหรับการใช้งาน แต่ว่าแบตเตอรี่ก็คงมาตรฐานแหละตัวมันเล็กนะครับ แบตมันจะไม่เยอะมาก ทีนี้เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกัน นะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็เช่นเคยนะครับ สมมุติว่าบลูทูธเราปิดอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวปิดไปก่อน นะครับถ้าเราปกติเราเปิดหน้ามานะครับ ใน iOS นะ ก็ให้เราทำการกดเปิดบลูทูธงี้ นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเปิดฝานี้ ฟึบ นะครับ เดี๋ยวมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ รอสักครู่หนึ่ง จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็ให้เรากด connect ได้เลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปกดข้างหลังไม่ต้องอะไรนะครับ มันแค่แบบ แค่เราแบบเราเปิดฝาทิ้งไว้รอ pop-up มันขึ้น เสร็จแล้วมันขึ้นอย่างนี้นะครับ Hoco ES46 นะครับ ก็จะขึ้นรูปตลับซึ่งก็กับหูฟังนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวแบตเตอรี่ที่แสดงผลตรงนี้มันจะไม่ค่อยตรงนะครับ ก็ แล้วแต่เครื่องแล้วแต่ OS นะครับเขาอัพหนีไปเรื่อยๆ บางทีก็ตรงบางทีไม่ตรงนะครับ อันนี้ ต้องทำความเข้าใจกับมันไว้ก่อนประมาณนี้ แล้วก็จะเห็นว่ารูปมันก็ไม่เหมือนตัวนี้ซะทีเดียวนะครับ มันเป็นรูปทรงแบบตัวตลับยาวนะครับ ก้านก็จะยาวๆ อันนั้นก็ข้ามไปแล้วกัน นะครับ ก็กดดันไป ตอนนี้ตัวหูฟังพร้อมใช้งานแล้วนะครับ หูฟังผมยังไม่ได้หยิบออกมานะ อยู่ในตลับ แต่ว่าถ้าเราเปิดฝาไว้นะครับ มันก็ถือว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ จากนั้นเรามาดูตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ ว่ามันตั้งค่าอะไรได้บ้าง นะครับ นี่เปลี่ยนชื่อได้เหมือนที่เขาบอกนะครับ แล้วก็ตั้งค่า Double Tap ได้นะครับ มีเซ็นเซอร์หูฟัง นะครับ มีไมโครโฟน มีอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูว่ามันมีจริงตามนี้ไหม นะครับ โดยที่เปลี่ยนชื่อเนี่ยเปลี่ยนได้แน่อันนี้ผมเปลี่ยนก่อน นะครับเป็น ES46 7 แล้วกัน นี่ครับกดดัน นี่เป็น7แล้วนะครับ ชื่อนี่เปลี่ยนได้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์หูฟังมีไมโครโฟนเลือกข้างเลยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการลบอุปกรณ์อะไรทั่วๆไป ทีนี้ผมจะหยิบหูฟังออกมานะครับ จากนั้น มาลองดู นะครับ สักครู่นะครับกดเข้าเพลงก่อน ตอนนี้ผมกดเปิดเพลงแล้วนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ยังไม่มีระบบเซ็นเซอร์หูฟังนะครับก็คือ ตัวนี้มันจะยังไม่มีไอเซ็นเซอร์ที่แบบเวลาเราดึงเข้าดึงออกแล้วเพลงจะหยุดเองเล่นเองตามตัวเซ็นเซอร์นะครับที่เหมือนมีใน ES 39 หรือว่า ES 32 นะครับตัวนี้อาจจะเป็นตัวประหยัดนะครับเขาเลยยังไม่ได้ใส่ฟังก์ชันนี้มาให้แต่ว่า ในเมนูตรงนั้นมันก็เหมือนกับว่ามีหน้าให้ปรับตั้งนะครับแต่ว่าก็คงไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการสั่งงานกันนะครับแตะหนึ่งครั้ง แตะหนึ่งครั้งไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ดีนะ โอเคงั้นลองสองครั้งนะครับ สองครั้งเป็น Siri เป็น Siri เหมือนกันนั่นแปลว่า ตรงที่ตั้งค่าตรงนี้ใช้งานได้นะครับทีนี้เรามาดูกันเลยว่าใช้งานอะไรได้บ้างผมสรุปให้เลย ในส่วนการตั้งค่าหูฟังหน้าที่หลังจากตรงที่ setting นี้นะครับแล้วเราก็กดเข้ามาเลือกนะ ตรงเปลี่ยนชื่อเนี่ยใช้ได้ นะครับ ตรงเนี้ย สั่งงาน2ครั้งบนตัวหูฟังนะครับก็สามารถใช้งานได้โดยที่เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเมื่อกี้แตะ2ครั้งจะเป็น Siri นะครับผมจะลองเปลี่ยนเป็น Play Pause ดู นะครับแล้วก็สำหรับข้างขวาผมเปลี่ยนเป็นเลื่อนเพลงไปข้างหน้าแล้วกัน นะครับตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็โดยท่ามันนะครับตรงนี้ใช้ได้ตรงนี้ใช้ได้ตรงนี้ไม่มีนะครับสามารถเปิดหรือปิดก็ได้เพราะว่าฟังก์ชันนี้มันไม่ได้ถูกใส่มานะครับประมาณนี้ ก็มาลองดูใหม่ นะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับการแตะ1ครั้งก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งดีนะตรงส่วนนี้ผมชอบนะครับไอแบบที่แบบไม่มีการแตะครั้งเดียวเพราะบางครั้งเวลาเราใส่หูฟังผมนี่จะเป็นประจำเราชอบเอามือไปจับมันนะครับพอจับมันมันก็จะหยุดเพลงเล่นเพลงอะไรของมันนะครับซึ่ง จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เขาก็เลยตัดระบบนี้ออกไปเลยคือตอนนี้ผมสามารถจับมันไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับเพลงมันไม่หยุดนะครับเห็นไหมครับเพราะว่ามันต้องเป็นการเคาะ2ครั้งเท่านั้นนะครับอันนี้ผมตั้งไว้นะครับ2ครั้งเป็นหยุดเพลงเล่นเพลงแล้วเห็นไหมครับเนี่ย แปลว่าตรงส่วนสั่งงานของตัวฟังก์ชันตรงนั้นใช้งานได้นะครับนี่ นะครับหยุดเพลงเล่นเพลงนะนี่เล่นอยู่นะครับอันนี้เมื่อกี้เราตั้งไว้เป็นเลื่อนเพลงใช่ไหมครับนี่ ลองดู เดี๋ยวนะ ลองเลื่อนดูนะครับ1 2 นะครับเดี๋ยวใกล้ๆก่อน นะครับ เลื่อนได้นะครับ ก็คืออันนี้ถ้าเราเคาะ2ครั้งจะเป็นการเลื่อนเพลงนะครับผมตั้งไว้อย่างนี้นะ นี้เรามาดูกันว่ามันตั้งอะไรได้บ้าง นะครับ ในส่วนของข้างซ้ายและข้างขวานะครับเขาก็จะกำหนดฟังก์ชันให้เหลือการสั่งงานแบบเดียวเลยก็คือการเคาะ2ครั้งทีนี้ก็มาดูว่าเคาะ2ครั้งแต่ละข้างทำอะไรได้บ้างนี่นะครับ2ข้างเหมือนกันเลยจะซ้ายจะขวาสามารถตั้งค่าได้ตามนี้ นะครับโดยที่จะให้เคาะ2ครั้งเป็น Siri นะครับก็ได้หรือว่าเป็น Play Pause ก็ได้นะครับเป็นเลื่อนเพลงไปข้างหน้าก็ได้เป็นย้อนเพลงกลับก็ได้หรือว่าปิดนะครับไม่ใช้งานตรงเนี้ยในแต่ละหูฟังนะครับสองข้างเราสามารถตั้งค่าให้ไม่เหมือนกันได้รวมถึงแยกได้อิสระนะครับว่าข้างไหนจะให้สั่งงานเป็นอะไรนะครับก็ค่อนข้างสะดวกดี ตัวนี้นะครับก็สำหรับการใช้งานทั่วๆไปก็ คงมีประมาณนี้หลังจากที่เราใช้งานเสร็จเราก็เก็บหูฟังเข้าไปได้เลยเดี๋ยวมันทำการตัดเองเนี่ยนะครับค่อนข้างเร็ว นะครับพอเราจะ ใช้ใหม่นะครับก็ไม่ต้องกดอะไรนะครับแค่เราเปิดตลับนะครับเดี๋ยวมันก็จะทำการเชื่อมต่อกับมือถือของเราเองแล้วก็จะอยู่ในสถานะพร้อมใช้งานนี่นะครับ พอเราเปิดปุ๊บนี่เห็นไหมครับว่า ใช้งานแล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็ มาถึงส่วนของการสรุปนะครับตัวนี้เป็นหูฟังราคาไม่แพงนะครับต้องบอกก่อนนะครับมันอาจจะตัดฟีเจอร์บางอย่างของมันออกไปบ้างเช่นพวก ear sensor หรืออะไร ear detection อะไรพวกนี้นะครับเขาก็ตัดระบบนี้ออกไปเนื่องด้วย ผมเข้าใจว่าหนึ่งเลยคือขนาดตัวมันค่อนข้างเล็กนะครับมันเล็กลงกว่าหูฟังที่มันเคยทำมาทำให้เขาอาจจะใส่เซ็นเซอร์ตัวนี้มาไม่ค่อยสะดวกนะครับสองคือ ตัวนี้เป็นหูฟังทรงแบบ earbud อย่างเงี้ยนะครับที่ราคาค่อนข้างประหยัดเพราะฉะนั้นก็แน่นอนแหละฟังก์ชันบางตัวมันคงจะไม่ครบเหมือนตัวที่เป็นรุ่นแพงกว่า นะครับแต่ว่ามันก็แลกมากับการที่แบบหนึ่งคือผมชอบรูปทรงมันอยู่แล้วนะครับทุนเดิมคือมันน่ารักดีนะครับตัวมันเล็กๆนะครับเพียงแต่ว่า มันจะหาเคสใส่ไม่ได้นะครับอันนี้คืออันดับแรกเลยเพราะว่าเคสที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยในท้องตลาดส่วนมากมันเป็นเคสของ AirPods ซึ่งตัวมันยาวกว่านี้นะครับเพราะเราใส่อันนี้เข้าไปมันใส่ไม่ได้นะครับมันจะจมหายไปทั้งอันนะครับก็ตีว่ามันจะไม่มีเคสใส่แล้วกัน นะครับก็ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับในการสั่งงานฟังก์ชันรวมถึงคุณภาพเสียงก็อยู่ในเกณฑ์โอเคนะแล้วก็ ในการสั่งงานฟังก์ชันที่ตั้งค่าได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบไอ้หูฟังระบบที่มันแตะครั้งเดียวแล้วนะครับบางทีเรามือไปขยับไปอะไรมันชอบไปเลื่อนเองซึ่งมันจะน่ารำคาญนะครับก็ตรงนี้เขาก็ตัดทิ้งไปเลยเหลือให้แบบสั่งงานได้แค่ฟังก์ชันแบบแตะ2ครั้งนะครับแล้วเราก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับว่าอยากให้การแตะ2ครั้งที่ข้างซ้ายสั่งงานอะไรข้างขวาสั่งงานอะไรก็ค่อนข้างโอเคนะครับก็เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับท่านที่ มองหาหูฟังหน้าตาประเภทนี้นะครับไม่ชอบทรงแบบ in-ear นะครับอยากได้หูฟังทรงนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ไม่เลวนะครับตลับมีขนาดเล็กนะครับคุณภาพเสียงอะไรโอเคนะครับตามราคาเลยแล้วก็ ที่สำคัญเลยคือก็มีฟังก์ชันอย่างที่ผมแจ้งไปในราคาเท่านี้ผมจัดว่ามันค่อนข้างคุ้มค่านะครับ เพราะว่าเมื่อเทียบกับรุ่น Pro 4 อะไรที่ออกมาก่อนหน้านี้ตัวนั้นไม่มียี่ห้อก็ราคาใกล้ๆกันนะครับ ก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่ ลองมองหาหูฟังแบบนี้อยู่ราคาไม่สูงมากนักตัวนี้ก็โอเค นะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับอ้อโทษทีนะครับสำหรับท่านที่ใช้ Android นะครับ วิธีการเชื่อมต่อเนื่องจากมันไม่มี pop-up ขึ้นในโทรศัพท์ Android แบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือ เดี๋ยวผมทำให้ดูนี้เลย นะครับ มันจะเหมือนรุ่นตะกี้แหละนะครับ ก็ผม forget ไปก่อนนะ ปิดก่อน สมมุติว่านี่เป็นโทรศัพท์ Android นะครับ วิธีการเชื่อมต่อในโทรศัพท์ Android คือให้เราเปิดนะครับ หยิบมันออกมาเลย นะครับสองข้าง เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวมันจะทำการจับคู่ระหว่างซ้ายขวากันเองนะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับ ผมปิดไปก่อนนะครับ เราสามารถมากดจับคู่ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้นะครับ นี่เหมือนกันนะครับ ในโทรศัพท์ Android ก็มันจะไม่มี pop-up เด้งแบบเมื่อกี้นะครับ เราก็ต้องมากดเชื่อมต่อตรงนี้ แล้วมันก็จะเชื่อมต่อเองเหมือนกัน ก็ทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ เพราะว่า พอครั้งต่อไปนะครับ หลังจากที่สมมุติผมใช้เสร็จแล้วนะ ผมก็เก็บเข้าไป นะครับ พอเราปิดฝา มันจะทำการเชื่อมต่อในส่วนของรายละเอียดการใช้งานตรงนี้มันจะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า วิธีการเชื่อมต่อตอนต้นเนี่ย มันจะไม่มี pop-up เราต้องมากดตรงรายชื่อนะครับ แล้วก็เวลาเราเปิดใช้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะ connect กันเองอัตโนมัติ นะครับ แต่ว่าใน Android ก็จะตั้งค่าตรงส่วนตรงนี้ไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ตรงส่วนตรงนี้นะครับใน Android ก็จะตั้งค่ามันไม่ได้นะครับ ก็ถ้าจะตั้งก็ผม แนะนำว่าลองหาโทรศัพท์ iOS ของเพื่อนอะไรนะ ลองเชื่อมต่อไปก่อนนะครับ ไปตั้งค่าแล้วลองกลับไปใช้ดูว่ามันได้ไหมนี้ผมไม่เคยลองนะครับ แต่ว่าโดยถ้ามันก็จริงๆ ก็ต้องบอกว่ามันเหมาะกับโทรศัพท์ระบบ iOS มากกว่านั่นแหละ นะครับ เพราะว่ามันจะระบบฟังก์ชันอะไรมันเนี่ย มันก็จะออกแบบมาเพื่อ iOS ไว้ก่อนแหละสำหรับหูฟังรูปทรงนี้นะ พอเราไปใช้ Android มันก็เลยจะมีฟังก์ชันบางอย่างที่มันถูกตัดออกไปนะครับ ก็คงจะประมาณนี้ นะครับ ก็ หมดแล้วครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ สิ่งที่รู้นึกออกเนี่ยบอกไปหมดแล้วประมาณนี้เองนะครับ ก็จัดเป็นหูฟังคุ้มค่านะครับ ลองหาใช้กันดูนะครับ ราคาไม่แพง นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ยังไงถ้าสนใจสินค้านะครับ สามารถติดต่อที่ร้านได้เลย หรือว่า ท่านใดไม่สะดวกนะครับ จะติดต่อผ่านทางช่องทางต่างๆ ของเรารวมถึง ตัวแทนจำหน่ายที่จำหน่ายสินค้าของทางร้านก็ได้นะครับ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายแบบเดียวกันนะครับ สบายใจได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ